มันยิ่งกว่าคนจนข้างนอกรั้ววังซะอีกอะมันมีความแบบแซ่บเวอร์ สวัสดีค่ะตุ้งหนิงจากตุ้งหนิง in the Room นะคะ วันนี้ location เราเปลี่ยนไปนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นกัน เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้จะมารีวิวซีรีส์อย่างที่เคยทำเป็นปกตินะคะ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงนิยายกันค่ะ เย้ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นมากเวอร์นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตุ้งหนิงอยากทำมานานมากๆแล้วตั้งแต่สร้างช่องแรกๆเลยมั้ง แต่ตอนนั้นอะเราคิดว่ารีวิวซีรีส์อยู่ดีๆแล้วจะมารีวิวนิยาย คนก็จะแบบงงๆกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ แต่ตอนนี้เรากลับมาทำช่องใหม่ใช่ไหม เราก็รู้สึกคิดอีกแบบหนึ่งคือเราอะอยากจะเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ซึ่งตัวตนอีกอย่างหนึ่งของเรา นอกจากที่จะเป็นติ่งซีรีส์แล้ว เรายังเป็นติ่งนิยายอีกด้วยค่ะทุกคน ดิฉันคือหนอนหนังสือตัวอ้วนๆน่ารักน่ารักนะคะ <laughs> แล้วเราก็ขอเปิดคลิปรีวิวนิยายคลิปแรกนะคะ เป็นนิยายเรื่องที่พิเศษกับใจเรามากๆ เพราะว่าเป็นนิยายวายเรื่องแรกที่เราอ่านในชีวิตเลยนะคะ ซึ่งก็คือน้องคนนี้นั่นเองนะคะ เย้ ฉันต้องทำเหมือนบล็อกเกอร์หรือเปล่า โฟกัสน้องด้วยนะคะ ไม่โฟกัส ก็คือเรื่ององค์ชายอัปลักษณ์นะคะ มีทั้งหมด 4 เล่มจบนะคะ เป็นผลงานของคุณอี้เหรินเป่ย แปลโดยคุณเฟื่องจากสำนักพิมพ์ฟูโนเวลนะคะ นี่คิดว่าคนที่มาสายนิยายวายแปลจีนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุณน้องคนนี้กันอยู่ เพราะว่านางมีความเป็นคนเด่นคนดังนะ แล้วมีช่วงหนึ่งนางแบบเป็น rare item เว้ย เพราะว่าเป็นช่วงที่ขายหมดสต็อกแล้วอะแล้วตอนนั้นโรงพิมพ์แบบไม่ได้ตีพิมพ์เพิ่มเว้ย ไม่ได้ reprint แต่ว่าตอนนี้ไม่ rare แล้วนะคะ เพราะว่าสำนักพิมพ์เขาเพิ่ง reprint ไปนะคะ ราคาอยู่ที่4เล่มจบประมาณ 1,000 น่าจะ 1,080 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ ใครที่ยังไม่มีก็ไปลองหาซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยววางน้องก่อน อารัมภบทยาวมากนะคะ เรามาดูเรื่องย่อก่อนเลยดีกว่า คือจะอ่านโปรยปกเล่มแรกให้ฟังนะคะ คนเรานั้นต่อให้เก่งกาจแค่ไหน ก็ยังต่อกรกับภัยธรรมชาติไม่ได้อยู่ดี ในระหว่างที่บิดาตัดสินใจไปเป็นโจรปล้นเขากิน จางผิงยอมละทิ้งความฝันที่จะเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแผ่นดิน เข้าวังหลวงไปเป็นขันทีเพื่อหาเงินให้กับครอบครัว เป็นองค์ชายแท้ๆ ทำไมถึงผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกได้นะ นี่คือความประทับใจแรกที่จางผิงมีต่อหวงฝูเจีย เขามององค์ชายที่ยอมคุกเข่าให้ขันทีกระจอกงอกง่อย อีกทั้งแผลน้อยใหญ่บนตัวฝ่ายนั้น แล้วให้โกรธจนตาแดงก่ำ ก็แค่เกิดมาอัปลักษณ์ดูประหลาดกว่าคนอื่นนิดเดียวเท่านั้นไม่ใช่หรือ คนอัปลักษณ์ไม่ใช่คนหรือไร เขาตัดสินใจแล้ว เขาจะเลี้ยงดูหวงฝูเจียในวังหลวงแห่งนี้ ให้เด็กน้อยเติบโตขึ้นเป็นยอดฝีมืออันดับ2ของแผ่นดินให้จงได้ <laughs> อันนี้จางผิงไม่ได้หัวเราะเติมเอง <laughs> สายตาที่คนคนนั้นมองเขาใช้แววตกตะลึง ไม่ใช่หวาดกลัว ไม่ใช่เวทนา ไม่ใช่รังเกียจ ทีละเล็กทีละน้อย ความเวทนาที่ว่าค่อยๆกลายไปเป็นความรักและความเอ็นดูที่มีต่อเขา อันนี้ก็คือโปรยปกเล่มแรกนะคะ ขอพูดถึงแบบตัวเล่มก่อนเลย น้องมีความปุกปิกอะทุกคน มีความแบบบางๆพอดีมืออะซึ่งเราอะค่อนข้างชอบเลยทีเดียว คือแต่ก่อนอะเราจะชอบนิยายเล่มหนาๆเว้ย จริงๆตอนนี้ก็ยังชอบอยู่เพราะว่าชอบความเน้นปริมาณอ่านจุใจ แต่มันจะมีความลำบากต่อข้อมือต่อกระดูกสันหลังอะทุกคน เราหาท่านั่งอ่านยากอะถ้ามันหนาเหมือนนิยายเรื่องอะไรนะที่ขึ้นต้นด้วยหอหีบอะ หอหีบวอแหวนนอหนู หัวน่ะหนามากนะคะปวดหลังปวดข้อมือ ถ้าเกิดว่าทำหล่นใส่หน้าก็คือฟันหักดั้งหักอะไรเงี้ย แต่เรื่องนี้สามารถอ่านแบบถือมือเดียวแบบอ่านได้เลย แล้วก็อ่านได้สบายนะคะ ซึ่งเราอะชอบกดไลค์ให้กับสิ่งนี้นะมาพูดถึงเรื่องย่อก่อนเลยนะคะในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับจางผิงนะคะนายเอกของเราเขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมากๆแล้วมันเป็นช่วงที่ชาวบ้านสมัยนั้นเขาเจออุทกภัยจากที่ยากจนอยู่แล้วก็ยิ่งยากจนข้นแค้นถึงขั้นแบบไม่มีข้าวสารกรอกหม้อกินนะคะแล้วยิ่งครอบครัวในสมัยนั้นเขาก็จะมีสมาชิกกันเยอะเพราะว่าคนจีนในยุคนั้นเขาก็จะมีลูกเยอะใช่ไหมจางผิงอะก็มีน้องหลายคนนางก็เป็นเด็กที่จิตใจดีเว้ยนางก็ไม่ได้คิดอะไรมากนางมองแค่ว่านางอยากจะให้ครอบครัวมีกินก็เลยเดินดุมๆๆไปสมัครเป็นขันทีในวังหลวงนะคะโดยที่นางก็ไม่ได้ปรึกษาพ่อแม่แล้วก็ไม่ได้คิดถึงขั้นที่แบบว่าเอ้ยกูจะต้องตัดจู่นะอะไรเงี้ย คือนางก็มองแค่ว่ามีคนมาบอกนางว่าเป็นขันทีแล้วจะได้เงินรายปีรายเดือนนะนางก็แบบอ๋อเหรอได้เงินเหรอก็แบบเดินเข้าไปประทับตานิ้วมือนะคะและทีนี้นางก็กลับบ้านไปบอกพ่อกับแม่ว่าแบบป้ามาอัวจะไปเป็นขันทีแล้วนะอะไรเงี้ยป้ากับมาก็แบบฮะ ลือจะไปไหนนะ <laughs> คือพ่อกับแม่ก็ตกใจกันยกใหญ่ร้องห่มร้องไห้นะคะเพราะว่าพ่อกับแม่เขาก็รู้ว่าถ้าจะเป็นขันทีก็ต้องตอนใช่ไหมแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนั้นจางผิงแบบลงลายมือชื่อประทับไปแล้วทีนี้จางผิงก็เข้าไปในวังใช่ไหมนางได้เข้าไปรับใช้ใกล้ชิดที่ตำหนักองค์ชายคนหนึ่งนางก็มีความระริกระรีตื่นเต้นมากเลยว่านี่ข้าจะได้รับใช้ใกล้ชิดองค์ชายเชียวนะอนาคตข้าจะต้องรุ่งโรจน์สดใสแน่นอนอันนี้คือภาพในมโนของจางผิงนะคะแต่ความจริงก็คือคดีพลิกค่ะทุกคนเพราะว่าองค์ชายที่นางจะต้องไปปฏิบัติรับใช้อย่างใกล้ชิดเนี่ยเขาเป็นองค์ชายที่ไม่ได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้นะคะแต่ว่าเป็นที่รังเกียจเหยียดหยามของทุกๆคนในวังหลวงทำไมเพราะว่าองค์ชายหวงฟูเจียนะคะเขาเกิดมาหน้าตาอัปลักษณ์ค่ะทุกคนก็คือเขาบรรยายไว้ว่าหวงฟูเจียนะคะองค์ชายน้อยเนี่ยเขาเกิดมาแบบโหนกคิ้วสูงมากมีปานแดงรูปปีกนกนะคะสยายอยู่ตรงแบบตรงเนี้ยคือเราก็จินตนาการไม่ออกหรอกแต่เขาบอกว่าอัปลักษณ์มากจนเหมือนแบบภูตผีปีศาจอะไรเงี้ยเลยกลายเป็นที่รังเกียจของทุกคนนะคะคือฮ่องเต้เนี่ยก็ไม่ดูดำดูดีลูกชายคนนี้เลยเพราะว่าเขามองว่าเป็นตัวอัปมงคลนะคะทำให้ชื่อเสียงเขาด่างพร้อยว่าเป็นโอรสสวรรค์แต่ทำไมมีลูกชายหน้าตาอัปลักษณ์เหมือนปีศาจแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วยิ่งตัวแม่นะคะพระสนมเนี่ยก็ยิ่งรังเกียจลูกชายคนนี้มากๆถึงขั้นอยากจะฆ่าให้ตายเลยอะเพราะว่าจากที่คาดหวังไว้ว่ากำเนิดลูกชายออกมาแล้วจะต้องได้เลื่อนขั้นสูงขึ้นหรือว่ามีที่ยืนอย่างมั่นคงในวังหลวงใช่ไหมแต่กลับกลายเป็นลูกชายคนนี้ทำให้เขากลายเป็นพระสนมที่โดนฮ่องเต้หมางเมินนะคะเพราะว่าหลังจากเขาให้กำเนิดลูกชายคนนี้ฮ่องเต้ก็ไม่มาหาเขาอีกเลย ก็เป็นเหมือนพระสนมในวังเย็นอะไรเงี้ย องค์ชายน้อยนะคะหวงฝูเจียเนี่ยเขามีชีวิตที่แบบว่าน่าสงสารมาก เขาเติบโตมาโดยที่เป็นที่รังเกียจเดียดฉันใช่ไหม เขาไม่เคยได้กินอิ่มนอนหลับเลยทุกคน เขามีชีวิตที่บอกว่ารันทด มากๆ คือนอกจากจะไม่ได้รับการสั่งสอนเลี้ยงดูที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเขาโดนเลี้ยงมาแบบทิ้งๆขว้างๆด้วยใช่ไหมเขายังโดนพวกขันทีนางในวังหลวงอะไรอย่างเงี้ยกลั่นแกล้งรังแกเป็นประจำเลย บางทีก็แบบไม่ให้เขากินข้าวกินน้ำมาทุกคน บางทีก็แกล้งหยิกแกล้งตีจนแบบตัวเขาอะเต็มไปด้วยแบบบาดแผลฟกช้ำแล้วก็มีรอยแผลเป็นหลายอย่างนะคะ แล้วเขาก็อยู่แบบว่าซกมกมากเพราะว่าไม่มีใครปฏิบัติให้อาบน้ำสระผมให้อะไรเงี้ยค่ะ คือสภาพย่ำแย่ยิ่งกว่าขอทานข้างถนนอีกทุกคน คือน่ารันทดมากๆ ใครที่จิตใจบอบบาง ใจบางเป็นกระดาษนะคะ อ่านเล่มแรกเนี่ยต้องมีร้องไห้เสียน้ำตากันบ้างแหละ เพราะว่าเราตอนอ่านเราก็ร้องไห้นะคะ เพราะว่านักเขียนน่ะเขาบรรยายชีวิตที่หวงฝูเจียหรือพระเอกของเราเจอมาเนี่ยได้เห็นภาพแล้วแบบว่าจนเราอินไปกับเนื้อเรื่องนะคะ อย่างเช่นมันมีฉากหนึ่งที่เขาบรรยายว่าองค์ชายน้อยนะคะ หิวข้าวมากๆ แต่ว่าเหมือนเขาโดนแกล้งไม่ให้กินข้าวเนี่ยเขาหิวมากๆเขาก็เลยต้องไปขุดแมลงแล้วก็หนอนตามดินอะมาแอบซุกไว้ในตามเสาในห้องนอนนะคะ เพื่อที่ถ้าตอนกลางดึกเขาหิวๆเนี่ยเขาก็จะไปขุดมากินนะทุกคน คือแบบ เฮ้ยนี่องค์ชายนะเว้ยทำไมชีวิตเขามันแบบมันยิ่งกว่าคนจนข้างนอกรั้ววังซะอีกอะมันจะเกินไปไหม คือตอนเราอ่านเราแบบสะเทือนใจมากทุกคน คือองค์ชายน้อยเนี่ยกินหนอนกินแมลงเป็นประจำเลยอะทุกคนแทนข้าวนะคะ จะเป็นลมขอวางก่อน เมื่อหวงฝูเจียหรือองค์ชายน้อยเนี่ยได้มาเจอกับจางผิงขันทีหน้าใหม่นะคะ ที่มาจากบ้านนอกค่ะเพิ่งเดบิวต์เป็นขันทีสดๆร้อนๆเลยนะคะ โลกของเขาก็เลยเปลี่ยนไปนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้นะคะ คืออย่างตอนแรกๆเนี่ยเขาก็มีความแบบตั้งกำแพงไว้สูงมาก เพราะว่าถึงขันทีจะเปลี่ยนหน้าไปกี่คนอะแต่ว่าเขาก็จะโดนขันทีกลั่นแกล้งอยู่เสมออะไรเงี้ยเขาก็เลยตั้งกำแพงไว้เลยว่าอ๋ออีขันทีคนใหม่คนนี้ยังไงก็ต้องมาแกล้งเขาอีกอยู่ดีนั่นแหละ จะเปลี่ยนขันทีกี่คนมันก็ค่าเท่ากัน เพราะว่าทุกคนก็ยังมากลั่นแกล้งรังแกเขาอยู่ดี เขาก็เลยไม่ค่อยสนใจอีขันทีอะไรนี้มาก แต่จะออกแนวแบบพยายามหลีกเลี่ยงไม่ยุ่งกับอีขันทีคนนี้อะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าขันทีหน้าใหม่คนนี้นะคะ มีความแปลกประหลาดแปลกไปจากขันทีคนอื่นๆ ก็คือทำสิ่งต่างๆให้เขามากมายนะคะ เช่น พาเขาไปอาบน้ำสระผม หาข้าวหาปลาให้เขากิน เห็นเขาเป็นแผลก็เอายามาทาให้เขานะคะ คือแต่ละฉากอะ มันซึ้งมากทุกคน มันทำให้เราแบบจุกในอกมากอะความที่แบบเด็กน้อยอะไม่เคยได้รับความอบอุ่น ไม่เคยได้รับการสั่งสอนอะแต่ว่าเขาได้สัมผัสสิ่งต่างๆเหล่านี้จากขันทีคนหนึ่งอะมันเป็นฉากที่ทัชเรามากๆที่เราแบบประทับใจมากๆนะ นั่นแหละทุกคนความรักแล้วก็ความผูกพันของทั้งสองคนน่ะของพระเอกแล้วก็นายเอกนะคะ มันก็เลยเริ่มขึ้นจากจุดนี้ ทั้งสองคนอะอยู่ด้วยกันคือจางผิงอะตัดสินใจที่จะเลี้ยงดูแล้วก็ดูแลปกป้ององค์ชายน้อยนะคะ ด้วยความที่จางผิงอะเขาเป็นคนที่รักความยุติธรรมใช่ไหมแล้วเขาก็มีน้องหลายคนที่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็เลยสงสารองค์ชายน้อยนะคะเขามองว่า
เฮ้ยมันก็แค่หน้าตาไม่เหมือนคนอื่นแค่นิดเดียวเองไม่เห็นจะต้องกลั่นแกล้งรังแกหรือทำเหมือนกับเขาไม่ใช่มนุษย์แบบนี้เลยอะไรเงี้ย
คือสิ่งที่หวงฟูเจียหรือพระเอกเจอนะคะ เหมือนไปปลุกต่ออาการรักความยุติธรรมของจางผิงเข้านะคะ จางผิงก็เลยปฏิญาณตนไว้ว่าฉันจะเลี้ยงดูดูแลสั่งสอนองค์ชายน้อยคนนี้ให้เติบโตขึ้นมาอย่างดีให้จงได้อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วความรักความผูกพันมันก็เหมือนเริ่มต้นขึ้นจากตรงนี้นั่นเองนะคะ เราก็ไม่อยากจะ spoil มากนะคะทุกคน เพราะว่าอยากให้ทุกคนนะถ้าใครยังไม่ได้อ่านเราอยากให้ทุกคนไป เสพเรื่องราวเสพเหตุการณ์ต่างๆ ที่น่าประทับใจนะคะ ด้วยตัวเองไปอ่านเองนะคะ <laughs> spoil เป็นน้ำจิ้มแค่นี้พอนะคะ ก็ถ้าพูดถึงความประทับใจนะคะ เรื่องนี้เราประทับใจหลาย ๆ อย่างเลย อันดับแรกเนี่ยที่เรารู้สึกว่าโดดเด่นมาก ๆ ก็คือ เรื่องของความสัมพันธ์พระเอกแล้วก็นายเอกที่นักเขียนเขาปูมาอย่างดีเลยนะคะ แค่ฉากเริ่มต้นอะจุดที่เขาเจอกันมันก็ impact กับใจเรามาก ๆ แล้วอะ first impression ของทั้งสองคนอะมันค่อนข้าง touch หัวใจเราอะอย่างเช่นในมุมมองขององค์ชายน้อยอะพระเอกอะมองจางผิงเป็นทุก ๆ อย่างในชีวิตเขาอะเพราะว่าไม่เคยมีใครทำอะไรแบบนี้ให้เขามาก่อนอะไม่เคยมีใครสอนเขาในการใช้ชีวิต ไม่เคยมีใครแบบกอดเขาแล้วก็เล่านิทานก่อนนอนให้เขาฟังจนเขาหลับไปเงี้ยมัน touch อะทุกคนมันแบบมันซาบซึ้งอะแล้วในเรื่องความสัมพันธ์นะคะมันมีการไต่ระดับเว้ยมันมีการค่อยๆสะสมความรักมันเหมือนค่อย ๆทำให้มันตกตะกอนอะซึ่งเราอะชอบความสัมพันธ์ประมาณนี้เราไม่ชอบอะไรที่มันแบบปื๊บชะบืบชะวับรักกันแต่งกันเลยอะไรอย่างนี้เราจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นรสนิยมของเราที่เราชอบแนวแบบว่าโตไปด้วยกันหรือว่าผ่านเรื่องผ่านราวอะไรมากมายไปด้วยกันแล้วความสัมพันธ์มันค่อยๆเพิ่มพูนขึ้น จนเป็นรักที่แนบแน่น มันจะทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งมากกว่า แล้วจุดที่เราชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีพัฒนาการของตัวละครที่แบบเห็นได้เด่นชัดมากๆ อย่างตัวจางผิงเนี่ยตอนแรกๆเขาจะเป็นคนที่ใสซื่อมากๆใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่มาจากชนบทเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเขามองแค่ว่าเขาอยากจะดูแลปกป้ององค์ชายน้อยให้เติบโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์พร้อมเขามองแค่นี้อะตอนแรกๆอะแต่ความในวังหลวงอะทุกคนมันจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆมากมายที่แบบว่าพลิกผันอะการที่แบบว่าจะอยู่รอดในวังหลวงได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะทุกคนเขาก็จะเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เป็นจุด turning point ที่ทำให้เขาจากขันทีใสซื่อบริสุทธิ์คนหนึ่งกลายไปเป็นคนเจ้าเล่ห์มากขึ้น แต่ที่เขาทำไปทุกอย่างก็เพื่อให้เขาอะกับองค์ชายน้อยอยู่รอดปลอดภัยในวังหลวง สามารถแบบเติบโตโดยที่แบบไม่โดนใครฆ่าตายไปซะก่อนอะไรประมาณนี้ เราชอบนะคะที่เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครเนี่ยเพราะว่าคนทุกคนมันต้องมีการเติบโตใช่ไหมมันไม่มีใครที่จะเหมือนตอนสมัยเราอายุ5ขวบ10ขวบไปได้ตลอดชีวิตอะทุกคน แล้วนิยายเรื่องไหนที่มันมีพัฒนาการของตัวละครอะมันจะทำให้เรารู้สึกยิ่งอินกับเรื่องนั้นๆ มากขึ้น เราจะรู้สึกถึงความแบบ real มากขึ้นอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าเอาแต่อวยนะคะ แต่ว่าจุดที่เราไม่ชอบก็มีเหมือนกันนะคะ คือเราไม่ชอบเนื้อเรื่องของเล่มที่3อะทุกคน เล่มที่3อะไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกนะ แต่มันมีความรวบรัดตัดตอนมากๆ มันเหมือนกับเขาจะมีความ skip เนื้อหาแบบ
ผ่านไป 2 ปีแล้วก็อีก 2 ปีเกิดอะไรขึ้นอีก1ปีถัดมาเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นแบบย่อหน้าย่อหน้าตอนเราอ่านอะเราก็แอบเวอร์เว้ยมันเหมือนเรากำลังอ่านวิกิพีเดียประวัติส่วนบุคคลในวิกิพีเดียอะไรประมาณเนี้ย
ตกใจแล้วก็ fail มาก เพราะว่ายิ่งเป็นนิยายที่เราชอบมากๆ เราก็อยากจะอ่าน detail อยากจะรู้ว่าตัวละครเป็นยังไงต่อหลังจากนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขามาเป็นแบบเป็นเหมือนสรุปความแล้วก็แอบตกใจนิดนึง แต่ก็ยังดีที่เรามีเล่ม 4 ที่เขาบอกว่าเป็นเล่มพิเศษมาเยียวยานะคะ คือเอาจริงป่ะถึงจะบอกว่าว้าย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 พังถึงจะบอกว่ามันเป็นเล่มพิเศษนะคะ แต่ว่าความหนามันก็พอๆกับเล่มที่ 1 ถึงเล่มที่ 3 นะคะ แล้วก็เนื้อหาข้างในอ่ะก็ละเอียด มันเป็นเนื้อหาหลังจากที่พระนายเขาอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วนะคะ ก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่แบบค่อนข้างน่าสนใจเลย เราก็เลยไม่ได้มองว่ามันเป็นเล่มพิเศษอะเรามองว่ามันเป็นเล่มที่ต่อจากเล่มที่3เว้ย <laughs> เยียวยาหัวใจนิดนึงกับการที่เรา fail มาจากเล่ม3นะคะ ก็นั่นแหละ ใดๆก็ตามนะคะ ยังไงเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่เราประทับใจมากๆ แล้วเราก็จะจดจำไปตลอดชีวิต เหมือนจะเวอร์แต่จริงๆไม่ได้เวอร์ทุกคน เพราะว่ามันเป็นนิยายวายเรื่องแรกในชีวิตไง มันก็เลยเหมือนเป็นรักแรกพบ เป็นแฟนคนแรก เป็นความรักแรกที่มันแบบ touch ใจเรามากๆนี่ ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบเราอะหยิบมาอ่านซ้ำบ่อยมากเรื่องหนึ่งเลยอะด้วยความที่เป็นนิยายวายเรื่องแรกในชีวิตใช่ไหม แล้วมันก็เป็นนิยายวายเรื่องที่แบบลากเราเข้าสู่โลกแห่งนิยาย boy love แล้วก็ทำให้กระเป๋าตังค์ดิฉันวอดวายมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะมันเกิดอาการงอกค่ะทุกคน เราอะต้องซื้อชั้นเพิ่มประมาณแบบ 2-3 ชั้นเว้ยเพื่อที่จะมาใส่นิยายวายล้วนๆ มันเป็นถึงขั้นนั้นเลย มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบคนรอบๆตัวเราบอกว่าอีตู้ดิ่งมันบ้าไปแล้ว เพราะว่าตามหาแต่นิยายวายอ่านนะคะ แล้วมันเป็นช่วงที่เราไม่สามารถอ่านนิยายชายหญิงได้เลย อยู่ดีๆก็ไม่อินค่ะทุกคน แต่มันก็ยังโชคดีที่มันเป็นแค่ช่วงเดียวนะคะ เหมือนเป็นโรคอะไรสักอย่างช่วงหนึ่งดีที่แบบว่าปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็รักษาหายนะคะ <laughs> ไม่งั้นก็คือลำบากแล้วแน่ๆชีวิต ก็นั่นแหละทุกคนใครที่ยังไม่เคยอ่านนิยายเรื่องนี้นะคะ อยากจะป้ายยา อยากจะให้ทุกคนลองอ่านดูนะคะ ด้วยความที่เราชอบมากไง เวลาใครมาถามนะคะ ว่ามีนิยายวายแปลจีนแบบเด็ดๆ แนะนำไหมหรือชอบนิยายวายเรื่องไหนมากที่สุดในชีวิตอะไรเงี้ย มันก็จะมีนิยายเรื่องนี้นะคะ อยู่ใน list แนะนำคนอื่นอยู่เสมอนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณน้องคนนี้เขาเป็นรักแรกของดิฉันนะคะ แอบอยากสะสมแบบกล่องแข็งอะทุกคน เพราะว่าเราเป็นสายสะสม box set นะคะ แต่เราอะหาซื้อไม่ได้เว้ย ใครที่อยากจะปล่อยดิฉันแบบราคาไม่รุนแรงต่อไตจนเกินไปนะคะ ทักมาหลังไมค์ได้นะคะ เราเป็นมนุษย์ที่ไม่ชอบกล่องอ่อนเว้ย เราจะมีความรู้สึกว่าน้องพังง่ายอะไรเงี้ย อยากจะสะสมเป็น box set กล่องแข็ง ใครมีหลังไมค์มาให้ดิฉันด้วยนะคะ <coughs> ใครที่ยังไม่อ่านก็อย่าลืมลองแกล้งๆอ่านดูก่อน ถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบยังไง ก็มาคอมเมนต์บอกกันข้างล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าตุ้งหนิงจะมารีวิวซีรีส์เรื่องอะไรหรือจะมาป้ายยานิยายเรื่องอะไรอีกก็รอติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วพูดเยอะมากนะคะ เจ็บคอ บ๊ายบายเอ้ยลืมเกือบลืมบอกนะคะ คือเรื่องเนี้ยฉากโจ๊ะพรึมๆนะคะแซ่บเวอร์แซ่บจนดิฉันไม่สามารถที่จะพูดตรงนี้ได้นะคะ เป็นว่าใครอยากรู้รายละเอียดสามารถหลังไมค์มาถามดิฉันได้นะคะ เพราะว่าต่อให้ดิฉันพูดตรงนี้ออกไปก็น่าจะโดนคนตัด มันมีความแบบ ไม่รู้จะบรรยายยังไงดีเลย แต่ว่าเอาเป็นว่าแซ่บเอาเป็นว่าแซ่บ แล้วก็ดูเด็ดเผ็ดมัน แล้วมีความจิตๆอยู่นิดนึงอะไม่รู้อะไม่รู้ทุกคนไม่อยาก spoil มาก เอาเป็นว่าต้องไปลองอ่านเองอะไปลองค่ะทุกคน แล้วจะรู้ว่าดิฉันพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะคะ ไปจริงๆล่ะ บ๊ายบาย